สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ การมีผิวขาวกระจ่างใสนะคะ คือความปรารถนาของสาวๆทุกคนนะคะ ซึ่งตัวช่วยหลักในสมัยนี้นะคะ สาวๆบางคนนะคะ มักหันไปหาวิตามินหรืออาหารเสริมต่างๆค่ะ ที่มีสรรพคุณนะคะ ช่วยบำรุงผิวค่ะ ซึ่งบางยี่ห้อที่มีราคาค่อนข้างแพงมากนะคะ วันนี้ทางช่อง Easy Home เอาวิธีบำรุงผิวง่ายๆนะคะ ที่สาวๆนะคะ สามารถปฏิบัติได้ทุกวันนะคะ โดยที่ไม่ต้องเสียเงินทองมากมายเลยนะคะ และได้ผลดีไม่แพ้อาหารเสริมเลยนะคะ ซึ่ง สาม ขั้นตอนนะคะ มีง่ายๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ เพื่อที่จะได้ผิวขาว สวยใสอย่างเป็นธรรมชาติกันนะคะ ซึ่ง สาม ขั้นตอนมีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง นะคะ เลือกรับประทานอาหารบำรุงผิวค่ะ เราสามารถเลือกรับประทานผักหรือผลไม้เพื่อบำรุงผิวได้ค่ะ ซึ่งผลพวงที่ได้จากการเลือกรับประทานผักผลไม้เพื่อบำรุงผิวนะคะ ยังเป็นการดูแลร่างกายนะคะ ไปในตัวด้วยนะคะ ซึ่งอาหารที่เหมาะกับการบำรุงผิวก็คืออาหารที่อุดมไปด้วยวิตามินซีนะคะ เช่นส้ม สับปะรด มะนาว แม้แต่แตงกวา แครอท มะเขือเทศก็ได้เช่นกันค่ะ สองนะคะ การสคับผิวค่ะ สคับผิวเราสามารถทำได้ง่ายนะคะ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่ช่วยให้ผิวขาวใสได้เช่นกันค่ะ ซึ่งทีนี้เราก็มาสคับผิวกันอย่างน้อยๆนะคะ อาทิตย์ละหนึ่ง การทาครีมบำรุงค่ะ อีกหนึ่งวิธีดูแลตัวเองง่ายๆนะคะ ที่สาวๆหลายคนเลือกใช้โดยการทาครีม เพื่อบำรุงผิวควรเลือกให้เหมาะกับสภาพผิวของตนเองเป็นหลักนะคะ โดยเฉพาะเน้นที่ครีมที่มีส่วนผสมของวิตามินซีค่ะ เพราะวิตามินซีจะไปช่วย กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ ให้กับผิวทำให้ผิวเราไม่มีริ้วรอยค่ะ และวิตามินซีนะคะทำให้ผิวเรานะคะ ห่างไกลกับจุดด่างดำนะคะ แถมและก็พยายามหาอ่านส่วนผสมดีๆนะคะ ว่าส่วนผสมพวกนี้ดีกับดีกับผิวหรือเป็นอะไรที่มันแพ้ง่ายหรือเปล่านะคะ ซึ่งเป็น สูตรง่ายๆนะคะ ซึ่งสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะคะ ที่บ้าน หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้กำลังใจช่อง Easy Home ด้วยนะคะ ถ้าคิดจะแชร์ คลิปนี้ให้เพื่อนๆก็กดแชร์ได้เลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ